สบายดี มาเด้อ กินก้อยหมากลิ้นไม้ใส่ปลาทูเด้อสีมือนางอ่อนเห็ดเด้อ คนก้อยปลาทูใส่หมากลิ้นไม้ สู่แม่กิน
โอ้ตายตายลูก
มาแซ่บๆน้ำกัน มาพี่น้อง กินข้าว น้ำนางอ่อน ก้อยหมากลิ้นไม้
ใส่ปลาทู
ใส่ปลาทู
ใส่เองแซ่บเอง
แซ่บคือกัน ขอเอาหนังมาให้สิแซ่บ ขอไปกินข้าวอิ่มไอ้ลีเราเลย <laughs> มาเด้อมาเด้อก้อยหมากลิ้นไม้ใส่ปลาทูเคยกินบ่ แซ่บเขาใส่หนังงัวนี่แห้งผักแห้งแซ่บ แม่มอนผมได้เอาหนังงัวมาคิดว่าสิบ่ได้มาแหวนะเขาเลยไปถือมาซะโซ
บ่ขมซ้ำพี่น้อง
บ่คมบ่เลยเพราะว่าอยากคมอยู่นะ อ่ะพอดีแล้ว คมพอดีแซ่บ คมพอดีแซ่บ12:35เต้าตกแล้วก็แดดจ้ะ โคตรมาแดด
เป็นแบบว่าจะหามน้ำนะ
แดดแท้แดดบาง
พัดชีทวีวัน
ถ้าเพิ่นก็มักแล้วอีแม่ซื้อมักดินไม้มาเด้อเพิ่นว่า
เออก็เอามือ
มาก้อยเพิ่นว่า
แล้วก็แบ่งเอามือให้มัน
แบ่งมาเพิ่นกิน เดี๋ยวหนังหามื้อหน้าไปซื้อใหม่อีกขอไปซื้อหมากเดียว หน่วย15,000ตัวสองหน่วย25ก็บ่ได้
แพงนะ มันไม่
แพง ก็ได้ซื้อแต่หมากเดียว มื้อแรงก็ไปเบิ่งตลาดแรงไปซื้อตลาดแรงประมาณมันก้อยสนัง สิกินนี่ยัง กินเวียนไปกินเวียนมา ของกินตลาด
ลูกเอาน้ำให้แม่หน่อยลูก
ไก่หมูเนื้อ ปลา หมดเท่านั้น
เท่านั้นแหละอาหารมนุษย์
ต้มมันเนื้องัวค่ะก็เต็มจานอยู่ค่ะก็กินมื้อเช้านะยังก็กินบ่หลายๆ มันเต็มจานอยู่งุมไว้ในผ้าโตกนะ
มันใส่ถุงหัดใส่ถุงใส่ตู้เย็นไป
คันบักโกโก้ขึ้นไปแล้วเซ็ตเลยหมดเลยคันมาเปิดกินในเตียงหั่นแหละ
คือบ่บอกอันบักเบิ้ลเอาเมียน
แม่มันยากเลยนะ
แล้วถ้าเบิ่นสิกินได้แล้วมาจะตัดพื้น แล้วก็สิกินนั่นแหละก็งุ้มไว้
เจ้าบ่เมียนซะก่อนเนาะออกจากมา
งุ้มไว้ให้เราให้เรากิน
เอาไปซะ
เราเห็นเราก็จะเปิดกินอยู่หั่นแหละ
กินอีหยังหลายแต่ เออนี่น้อย
ต้มเปื่อยคักเลย เออมาให้อีแม่ในน้ำเย็น เจ้ากินแล้วบ่ข้าว
ยังบ่
เจ้าคือบ่กินเจ้าสิกินกับหยังเลย
อ่ะปิ้งปลาทูเด้อเขาผัดเด้อ
เอาไว้ให้แล้วบ่กินปลาทูเออ
เออ
สวยสำนี่ยังบ่กินข้าวสบ่หิวข้าวบ่จะว่า12โมงครึ่ง
ไปจากน้ำมัน
ข้าเห็ดเวียอีแม่เอิญให้
แล้วเพิ่นบ่กินข้าวเฮ็ดพี่ซัง
บ่แม่นบ่แม่น
บ่
แม่พัดแล้วแต่เช้าพุ่น
อืม
เจ้าก็ไปนอนเบิ่งโทรศัพท์ บ่แม่นลูกบ่แม่นบ่แม่นอย่าใส่ร้ายแม่ พัดแล้วแต่เช้าพุ่นแม่
อืม
ยามน้องมันกินมันก็บ่กินมันย่างเขาได้เฮือนบ่
ณตอนนี้ยัง
มากินได้ไหมค่ะว่างแล้วเด้ แม่แม่ เจ้าอยู่ละล่ะฮะ
นั่นไก่น้อยตอนนั้นลงตกลงนู่นเลย เฮ็ดได้ไรบาทเนี่ยมันได้ขึ้นได้ ผู้แม่พอยู่ผู้ลูกพอยู่พี่
จักโตสองโตไปหาขี้เกียจ อันนี้กูตัวพูดอีก
จิ๊ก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  เดี๋ยวมันจะออกมาได้บาดนี้ ออกมากว่าลมเดี๋ยวเต้นขึ้นหากระลอดออกมาแล้ว สองโต
สองโต
แม่อยู่บนหนึ่งโต๊ะผันมาเห็นยังเลย ตู้อยู่นะแม่
ถึงแม่ไกลลง
มันสูงมันเต้นขึ้นมาได้มันสูง
โอ้ย
บางดินไม้นี่จะใส่มะเขือร้ายแต่มันเผ็ดแท้ๆได้มันสูตรมันน่ะ บ่ใส่มะพริกร้าย เผ็ดแท้เผ็ดว่าได้ มากเลยนะ กินแนวนี้แหละ มันแซ่บ ลวกผักป่นปลาป่นกบ
อิ่มเลย แล้วข้าวตักมาเยี่ยงเลย
แซ่บนะ
เดี๋ยวนี้กินข้าวน้อยเดี๋ยวนี้
พวกก็กินข้าวบ่ละลายเด้
น้ำหนัก นัก
บ่หมดซ้ำมันก็ปั้นซ้ำกินข้าวอะ เดี๋ยวนี้นะ ของกินนั่น กินได้ซ้ำบ่ได้กินยังคือเก่า กินข้าวบ่หลายบ่แม่นแม่นบ่ซะนะ
ของเรากับไก่แมงอ่อนคือกัน
อืม
เพิ่นสิลงแล้วเขาสิตอดเพิ่นแล้วบัดนี้
เพิ่นสิไปท้ายตอนนั้นแล้วเพิ่นสิว่าแม่เพิ่น
อืม
เพิ่นสิว่าแม่เพิ่น
โอ้ยอิ่ม อิ่มได้แม่เอ้ยค่ะกินข้าวจานน้อยๆก็บ่เบิด เฮ็ดน้ำก่อนเฮ็ด
แซ่บแต่พี่น้องเอ้ย ยังแม่มอนหันอิ่มกินข้าวอิ่มมื้อเช้า นี่ข้าวเที่ยงบ่ได้อยากแล้ว
ข่อยหาก็กินข้าวก่อนมันนะ
ข้าวเช้าแม่มอนก็ตั้ง11โมงแล้วกินมื้อเช้านะก็
ข้าวเช้าข่อยแล้วนี่
11โมงบ่ใช่จักโมงบ่10โมงบ่ กินข้าวเช้า
เพิ่นว่าแม่เพิ่นเลยเนาะ นั่นๆเขาสิซับเพิ่นแล้วแม่
อืมเพิ่นว่าแม่เพิ่น
ไก่อีอ้น
เขาสิตอดเพิ่นละ
สองตัว
แม่ปุ๊บแล้วเด้เขาซับแล้ว
มันจืดแล้วแม่ลูกมันเนาะ
ทำกันอยู่ก็ยังตอดเนาะ มันก็ยังจือว่าลูกไผลูกมันเนาะ จักโตเด้ใช่
สามตัว สี่ตัวบ่
ใช่นี่นะ
สามสี่ตัวบ่
ลูกกินละล่าบ่อยากเข้า
โอ้ยใส่น้อยเดียวดอกเพชรนะคือเพชรใช่ปะ
ใส่ไว้น้ำแห้งแซ่บอีก เผาไว้ใส่ ก่อนนี่ เผาไว้ใส่น้ำมันไม่ไว้ เฮ็ดบด ซอยใส่
ลิ้นเลยได้ไหมล่ะ
แน่วัน
เมื่อยกินแล้วลิ้นแล้ววันนี้
กินกัดกินมดคู่มือด้วยนะ
หาบน้ำก็เรือฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่ะคลิปนี้ก็หยุดพี่น้องเอ้ย ไอ้มอนก็อิ่มข้าว โอ้ยเกาะบ่ได้สิ่งนี้เนาะตังค์ก็ได้